กำลังจะสี่ทุ่มหมูกระทะกล่องสุ่มนะห้าร้อยบาทเราจะสั่งสองชุดนะ
เย้ พี่กินสองคนนะ
ก็ห้าทุ่มแล้วห้าทุ่มอะไรละสามทุ่มสี่สิบแปด กำลังจะสี่ทุ่มเออจะพูดนี้แล้วหา
ทักทายคนดูหน่อยสิ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ BEAR BOX Channel นะครับก็ตอนนี้เนี่ยจะสี่ทุ่มแล้วเพิ่งเสร็จงานกันนะครับหาของกินดีกว่าตอนแรกว่าจะทำนั่นทำนี่แต่ว่าขี้เกียจไงแต่ก็จะทำกินตั้งแต่ตอนช่วงหัวค่ำก็ก็ขี้เกียจอีกเราสั่งของกินดีกว่าผ่าน ไลน์แมน อืม ไลน์แมนไม่ได้เข้าก็เดี๋ยวจะสั่งชาบูมากินครับจริงๆแล้วก็
ชาบูหรือหมูกระทะ
หา นั่นแหละร้านเดียวกันถ้าดึกๆเนี่ยสักสี่ห้าทุ่มเราจะสั่งอะไรได้บ้างในละแวกบ้านเราอะเนาะมันมีสองอย่างให้เลือกให้ลุ้นอย่างแรกคือมีร้านเปิดไหมก็เท่าที่หาดูก็ก็มีแหละประเด็นที่สองจะมีไรเดอร์ไหม ประเด็นแรกเราเปิดดูแล้วเมื่อกี้ก่อนที่จะ record นะว่าร้านนี้เปิดเขาเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยเป็นร้านชาบูหมูกระทะนะ ไปไหนล่ะเดี๋ยวนะอ๋อ ชื่อร้าน หมูกระทะชาบู ค่าส่งยี่สิบบาทเองเขาเป็นหมูกระทะชุดเล็กชุดใหญ่แล้วก็หมูกระทะกล่องสุ่มกล่องสุ่มห้าร้อยนะเขาบอกว่าแล้วแต่ผมนะครับแต่สั่งทั้งทีเราก็ต้องดูข้อมูลก่อนว่าร้านเขามีอะไรให้เรากินบ้างใช่ป่ะเขาก็จะมีมีหมูมีตับมีผักมีไข่ไข่ไก่มีมาม่าน้ำจิ้มเนาะทะเลหมูพริกไทยดำหมูหมักงาตับหมู
แล้วสรุปวันนี้จะสั่งอะไร
หมูกระทะกล่องสุ่มห้าร้อยก็เลยปรึกษากันว่าเราจะสั่งสองชุดนั่นนะ สองชุดเลยจ้ารอบดึกเนี่ยสี่ทุ่มนี่แหละเอาล่ะเดี๋ยวเรามากดสั่งกันเลยดีกว่าเนาะหมูกระทะกล่องสุ่มนะห้าร้อยบาทเราจะสั่งสองชุดนะเราอยากรู้ด้วยว่ากล่องสุ่มสุ่มจริงไหมมาเป็นกล่องหรือมาเป็นถุงหูหิ้วนะ แบตก็จะหมดต้องรีบสั่งละ
รู้ไหมว่าสมัยเนี้ยเขามีเทคโนโลยีที่เรียกว่า power bank
power bank อ่ะหยิบ power bank มาที่อยู่บนโต๊ะนู้น อ่า โอเคต่อ
เอางี้นะเราจะไม่สั่งตัวเมนูเสริมด้านนอกเนาะ
อ่าเราไม่เสริมเลยเราไม่
เราจะไปลุ้นกันว่าในที่เขาเขาเขียนว่ากล่องสุ่มของเขาว่ามันมีอะไรบ้าง
ในอืม ใช่เราจะไปลุ้นอย่างเดียวเลย
เออแล้วเราจะดูกันว่าเราจะได้ทุกอย่างจาก
หืม
ไอเมนูเสริมเขาไหม
เออเออน่าหนุกน่าหนุกน่าหนุกงั้นเราสั่งเลยนะ
เออ
add to cart เลยนะ
อืม
สองกล่องเลยนะ
อืม
โอ้โหตัดเงินไวแล้วเกินได้ไลน์แมนแล้ว อ่ะเรามาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่แล้วก็กล่องสุ่มเราจะมาเป็นกล่องมาเป็นถุงสองชุดที่ได้เหมือนกันหรือต่างกันนะแล้วก็ในเศรษฐกิจวันนี้เนี่ยหมูราคาแพงมากเราจะดูว่าเราจะได้หมู เยอะไหมเดี๋ยวรอกันครับไป bye bye เบ้ยไม่ใช่ bye bye เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา อยู่ตรงนี้ละอยู่ตรงนี้ละใกล้ละ กินดึกนะวันนี้ หิวแล้วด้วยอ่ะ มาดักรอแล้วเนี่ย ตอนมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋ออยู่คันใหญ่ด้วย
พี่ได้มาแล้ว
โอเค เย้มาแล้ว ขอบคุณครับ
ครับ
ครับผมรอเลย ครับ ปกติขี่ดึกเลยเหรอครับ
ครับ ออกมาเย็นนะครับหลังเลิกงานนะครับ
อ๋อมีงานประจำด้วยแล้ว
ระวังสุดเข่า ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ
กินเยอะเลยพี่กินสองคนนะ
สามคน
อ๋อ
สองคนอาจจะแช่ตู้เย็น
ครับโอเคครับ
ขอบคุณครับ
นะครับ
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับก็ตอนนี้เอาของลงจานเรียบร้อยแล้วก็แวบแรกบอกก่อนเลยว่ารู้สึกว่าเอ๊ะเขาลืมส่งมาให้เราอีกชุดหรือเปล่าเนี่ยเป็นชุดเดียวหรือเปล่าเนี่ยเออแต่ก็แกะไปคุยไปดือไปดืออะไรคือดือวะ ดูไปแล้วเอ๊ะก็ไม่มาเพราะเนี่ยอันนี้คือหนึ่งถุงเนาะก็น่าจะร้อยกว่าบาทสิ่งที่ได้มานะก็จะมีหมูหมักพริกไทยดำนะครับอันนี้หนึ่งถุงมีสองถุงนะได้มาสองถุง มีตับนะครับนี่ตับหมูแล้วก็มีผักสดนะชุดใหญ่อยู่อันนี้มีข้างใต้มีผักบุ้งด้วยนะ น้ำจิ้มสามขวดนะครับแล้วก็เซตอาหารทะเล นี่ก็จะเป็นหมึกบ้าง หมึกเขาเรียกอะไรนะหมึกยักษ์เนี่ยเออหนวดหมึกยักษ์ มีปลาหมึกกรอบมีปลาดอลลี่มีปูอัดมีโบโลน่าก็ถือว่าเยอะอยู่นะแล้วก็ยังมี มาม่าอีกสี่ก้อนนะครับแล้วก็เป๊ปซี่อีกหนึ่งขวดใหญ่ทั้งหมดเนี้ยหนึ่งพันบาทแต่ก็ยังอดคิดอ่ะพอเอ๊ะคุ้มแหละแต่ก็ยังอดคิดอยู่แต่พอเอ๊ะเราสั่งมาจาก Delivery เนาะแอป Delivery ก็จะมีเสียค่า จี พี เนาะทางร้านก็จะเหลือแบบโดนหักออกไป สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณเนาะก็จะเหลือแบบเท่าไหร่นะ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเหลือเจ็ดร้อยกว่าบาท
หกร้อย
หกร้อยกว่าบาท
อ่า
หกร้อยกว่าบาท
ก็คือหนึ่งพันบาทที่เราสั่งเนี่ยร้านโดนไปแล้วสามประมาณสามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยห้าสิบเออเออ่จะเหลือถึงร้านก็ประมาณหกร้อยกว่าบาท
เออ ใช่ ใช หกร้อยกว่าเริ่มกินกันดีกว่าครับตอนนี้ห้าทุ่มกว่าแล้วหิวมาก
กลิ่นของน้ำซุปมันชัดมากเลยเนาะ
ว่า
อืม ไม่ยี่ห้อใดก็ยี่ห้อหนึ่งแหละ
วันนี้ขอกินในครัวนะครับเพราะว่าเรามีปิ้งย่างควันก็จะค่อนข้างเยอะ โอ้ยหมูแบบมีเสียงกรุบกรุบด้วยอ่ะ
อะไรอ่ะ
น้ำแข็ง
นี่ไงหมึกรวม รวมกันอยู่บนกล้องน้ำแข็งเดียวกัน
เราอุตส่าห์สุ่มมาตั้งสองชุดเนาะ
เออ
แทนที่ว่าเออเราจะมีสามชั้นอะไรมาให้ติดสักหน่อ้ยเราสุ่มไม่ติดอ่ะ
โอ ต้องสุ่มไม่ติดเขาไม่ม
ในี ในยุคหมูแพง
ยุคหมูแพงก็จะหายไป เพราะว่าในท็อปปิ้งเมื่อกี้ที่ที่อ่านให้ฟังแวบๆอ่ะเขาไม่มีนะหมูสันคอหมูสามชั้นสไลด์อะไรเนี่ยไม่มีให้เลือก อุตส่าห์สุ่มไปสองกล่อง ไม่ได้สันคอไม่ได้สามชั้นเลยได้หมูหมักพริกไทยดำมาสองโล
หมูแพงไง
เครื่องดูดควันอยู่ทางนู้นแต่ควันมันมาทางนี้
ยังไม่ได้กินสักคำเลยครับ <laughs> ตอนนี้ผ่านไปแล้วสิบนาทีไม่ได้สักคำเลยหมูก็ยังไม่สุกน้ำก็ยังไม่เดือด
สงสาร สงสารเตาด้วยอะ
เฮ้ยเดือดแล้วเดือดแล้วชิมน้ำจิ้ม อืมหมูนุ่ม นุ่มมาก ใช้ได้ใช้ได้ สงสัยอีกหนึ่งกิโลวันนั้นน่ะเราต้องเอาลงมาแล้วล่ะ
หมดแล้วเหรอ
เพราะว่าน้ำมันน่าจะเกินครึ่งโลอ่ะ
อืมไม่มีกุ้งด้วย
เฮ้ยจริงอ่ะ ยังไม่หยุดกิน
อันนี้คือ
หมูต้ม
ไม่ไม่มันคือเตาย่างไม่ใช่เหรอ
เตาย่างไงมันเป็นหมูต้มแล้วอะ
อืมอ่ะ
ส่วนเตาต้มอะไม่มีกระดิกเลย
มันไม่เดือด อ่ะ
เพิ่งเติมน้ำโอเคก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปบอก channel ให้พี่โก้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้รู้ว่ามีคลิปใหม่ๆมาแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกินต่อแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ
ตอนนี้กี่โมงแล้วล่ะ
ตอนนี้ก็น่าจะ ห้าทุ่มสี่สิบ
อืม
จบตีหนึ่งแน่นอนมื้อนี้ เพราะหมูยังไม่หมด
บ๊ายบาย
โอเคบาย
I'm gonna move to the beat of my own drum. Don't care who's watching, it ain't you.